คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ยังอยู่ในช่วงเวลานะครับ ที่เล่นนี้ก็อยู่ช่วงเวลาสี่ทุ่มนั่นเองนะครับ ทุกคนสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม Lucky อะไรเนี่ย Piggy นะครับผมเป็นหมูนำโชคนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ทุนมาเจ็ดร้อยเราซื้อ bet ห้าก่อนนะครับ ทุกคนสามร้อยเจ็ดสิบห้าอุ้ยครึ่งหนึ่งเลยเหรอเนี่ย การแปดการหมุนนะครับทุกคน ไหลไหมเอ่ย ได้เพชรสวย ต่อไปครับ อือหือเชอรี่ เออ ได้เคต่อทุกคนเก็บคูณไปอย่างนี้ดีแล้วนะครับ รู้เรื่อง เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งสามสองก็มาดิ มา อีกห้ารอบ คูณเข้าไปครับทุกคน คูณเข้าไปอีก อื้อหือ รางวัลก้อนโตอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ จัดไปครับ ดอกสุดท้ายยังไงเอ่ย โอเคไม่ขาดทุนนะครับ รอบนี้นะครับ ทุกคนก็เงินรางวัลรวมนะครับ แปดหมุนสี่ร้อยสามสิบสาม ซื้อต่อเลยทุกคน ไปครับผม เฮ้ย เพชรมาไหม ไม่มา โอ้โห สวยทุกคน ดอกนี้หนึ่งร้อยหนึ่งครับ ต่อด้วย จัดไปอีกสี่สิบครับ อือหือ ไม่มีต่อแล้ว เงินรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ๋อ ได้วายเข้ามาเพิ่มเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ แปดสิบ อื้อหือ ทำไมไม่คอมโบไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โห จัดไปเจ็ดสิบสองแล้วก็ อายาเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนก็รอบสุดท้าย มาโอ้โหได้เพชรพอดีเลยทุกคนสวยงามจัดไปสามร้อยห้าสิบจัดไปอีก สองร้อยสี่สิบจัดไปอีกครับไหลไปดิครับผม เอาเรื่องครับผม ก็เงินรางวัล super mega ไปเลยนะครับทุกคนดอกนี้หกร้อยห้าสิบเจ็ดนะ จบแล้ว เงินรางวัลรวมเก้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมสิบหมุนนะครับทุกคน โอ้โห แป๊บๆได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่นะหกร้อยเนาะ ตอนนี้กำไรที่หกร้อยนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองซื้อไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าได้ถอนไว้ก็จะดี จัดไปครับทุกคนคูณยังเป็นแบบ basic basic อยู่นะครับโอ้โหนี่ถ้ามาหลังๆนี่ได้อยู่นะ วายมาเพิ่มครับ โอ้โหรอบนี้คือเกลือว่ะทุกคน โอ้ยวายมาเพิ่มอีกแล้วครับ ดอกสุดท้ายขอสุดๆเลยได้ไหม โอ้โหไม่ไหลด้วยดิเงินรางวัลนะครับก้อนโตเลยรางวัลเมกาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับผม รอบสุดท้ายครับผม วายมันเยอะนะครับทุกคนแต่หน้ารายไม่มา คงต้องซื้ออีกแน่ๆเลยนะครับกำไรแบบนี้ยังไม่พอใจแอดนะครับไปต่อครับผม ไหลไปเรื่อยๆนะครับ จัดไปครับรางวัลก้อนโตที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด หกสิบ โอ้โหเพชรมาอย่างสวยเลยว่ะดอกนี้ทุกคนสองร้อยเก้าสิบจัดต่อครับผม ตัวไปอีกแปดสิบแล้วก็ไม่มีต่อแค่นี้ก็เอาแล้วทุกคนรางวัล super mega อีกสี่ร้อยเก้าสิบครับ ขอเถอะ มาอีกสักหน่อยเถอะ ตอนนี้เราได้กำไรเท่าตัวอยู่นะครับทุกคนโอ้โหฟรีว่ะ ได้เพชรดอกนี้ไปอีกจัดไปอีกหลายร้อยโอ้โหร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นไงเต็มเต็มไปอีกดิสองร้อยสี่สิบ โอเครู้เรื่อง ของแท้ครับผม เงินรางวัล super mega อีกสามร้อยเก้าสิบเจ็ดครับทุกคนรอบสุดท้ายปิดสวยหรือเปล่าเอ่ยไม่ปิดนะครับ ก็เงินรางวัลรวมนะครับ หนึ่งพัน นะครับทุกคนแถมห้าบาทมาด้วยนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวแอดเอาที่ พันแปดร้อย พอเลยนะครับรู้เรื่องครับผมได้กำไร พันหนึ่งร้อย นะครับเราทุนมาเจ็ดร้อยบาทนั่นเองนะครับทุกคน โอเคก็พอได้อยู่นะเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับหลายๆเกมเข้าก็เยอะเองนะครับทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของถอนน้อยๆหรอกอันนี้ไม่น้อยนะอันนี้พันร้อยนี่ถือว่าไม่น้อยเลยแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงแอดเป็นเอ่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีกว่านะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกระดิ่งดำให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาให้ได้ทุกคนรับชมแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมกันนั่นเองนะครับทุกคนติดตามแอดไว้ไม่เสียหายนะครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ไว้เจอกันนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะครับบายครับผม